ลองจินตนาการดูว่าถ้าคืนนี้คุณไม่มีบ้านให้กลับ ไม่มีหลังคาให้หลบฝน ไม่มีเตียงให้นอน มีเพียงฟุตบาทเย็นเฉียบกับแสงไฟจากเสาไฟริมถนน ชีวิตของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง ฟังดูก็น่าจะห่างไกลจากเรามากเลยใช่ไหมครับ แต่สำหรับผู้คนในเมืองที่ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องสมมุติ แต่มันคือชีวิตจริงที่พวกเขาต้องเผชิญอยู่ทุกวัน บางคนเนี่ยหล่นหายจากระบบ บางคนถูกโลกทิ้ง และบางคนก็เลือกที่จะอยู่นอกกรอบของสังคม ซึ่งเรื่องราวของเมืองที่ผู้คนใช้ชีวิตกลางถนน มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย มุมไบประเทศอินเดีย เมื่อเราพูดถึงเมืองมุมไบ หลายคนอาจจะนึกภาพของมหานครอันยิ่งใหญ่ที่เต็มไปด้วยสีสัน ศูนย์กลางวงการหนังฮอลลีวูด เมืองหลวงทางเศรษฐกิจ และบ้านของมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก แต่ซอกมุมของเมืองแห่งความหวังนี้นะครับ ก็ซ่อนความจริงที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ในเมืองที่เต็มไปด้วยความฝัน มีคนกว่าครึ่งล้านที่ใช้ชีวิตอยู่โดยไม่มีบ้านถาวร บางคนเรียกพวกเขาว่า homeless หรือคนไร้บ้าน แต่ในมุมไบพวกเขาก็คือผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่กับถนนในทุกแง่มุมของชีวิต ราคาที่ดินในมุมไบเนี่ยสูงมาก จนแม้แต่การเช่าห้องขนาด 10 ตารางเมตร ก็ยังเกินความสามารถของคนหาเช้ากินค่ำ หลายครอบครัวเนี่ยย้ายมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาหางาน พวกเขาเริ่มต้นด้วยความหวัง แต่ก็จบลงด้วยการนอนใต้สะพาน ข้างถนน หรือริมรั้วโรงงาน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีบ้าน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะขาดชุมชน ชีวิตริมถนนในมุมไบมีรูปแบบเป็นของตัวเอง ผู้คนนะครับแบ่งพื้นที่กันอย่างมีระบบ บางคนนั้นก็ขายของเล็กๆริมถนน บางคนทำอาหารส่งตามออฟฟิศ บางคนรับจ้างเข็นของหรือซ่อมรองเท้า คนที่นี่นะครับขยัน อดทน และเต็มไปด้วยพลังของการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด ชีวิตของพวกเขาอาจจะไม่ได้สะดวกสบาย ไม่มีแอร์ ไม่มีประตูเหล็กปิดล็อก แต่พวกเขานะครับก็มีความหวัง หวังว่าจะมีอนาคตที่ดีสำหรับลูก หวังว่าสักวันหนึ่งจะมีบ้านจริงๆ ที่ไม่ใช่เพียงแค่ผ้าใบเก่าๆ หวังว่าเมืองที่พวกเขาช่วยกันสร้างจะหันมามองพวกเขาบ้าง และนี่นะครับก็คือหนึ่งในล้านชีวิตที่ยังต้องนอนกลางถนนในเมืองที่ไม่เคยหลับไหล เมืองที่ทั้งโหดร้ายและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ที่นี่คือมุมไบ ลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ลอสแอนเจลิสนะครับเมืองหลวงแห่งดวงดาว เมืองในฝันของใครหลายคนที่เชื่อกันว่าหากเดินเข้ามาที่นี่วันหนึ่งพวกเขาอาจจะได้เป็นนักแสดงในฮอลลีวูด ได้จับเงินล้าน หรือได้สัมผัสกับชีวิตอิสระที่ไม่มีใครจำกัด แต่เบื้องหลังภาพสวยๆเหล่านั้นก็ยังมีอีกด้านหนึ่งของ LA ที่คนไม่ค่อยพูดถึง ที่นี่คือสกิดโร หนึ่งในชุมชนคนไร้บ้านที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา และอาจจะใหญ่ที่สุดในโลกด้วย ซึ่งที่นี่นะครับมีประชากรมากกว่า 10,000 คนที่อาศัยอยู่ในเต็นท์ผ้าใบ หรือแม้แต่แค่ผ้าห่มเก่าๆบนฟุตบาท บางคนในสกิดโรเคยเป็นคนทำงานประจำ มีครอบครัว มีรถ มีบ้าน แต่จู่ๆก็อาจจะแค่เจ็บป่วย เสียงาน ไม่มีประกันสุขภาพ แล้วค่อยๆหล่นลงมาอยู่ริมถนนโดยไม่มีทางกลับขึ้นไปได้ ชีวิตริมถนนของคนที่นี่ไม่ใช่แค่ไร้บ้าน แต่มันคือระบบที่เกิดขึ้นจากความล้มเหลวของโครงการรัฐ บางคนเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิต แต่กลับถูกปล่อยให้อยู่ลำพัง บางคนติดยาเพราะความสิ้นหวัง แล้วก็กลายเป็นภาพที่คนเดินผ่านไปมาหันหน้าหนี แม้ในความมืดของสกิดโรจะมีความช่วยเหลือเล็กๆจากกลุ่มอาสาและองค์กรไม่แสวงกำไรพวกเขานำอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคและคำพูดปลอบใจมาให้แต่ความหวังในอนาคตก็ยังดูเลือนลางเพราะหลายคนไม่มีเอกสารไม่มีงานและไม่มีใครฟังเสียงของพวกเขาเลย LA อาจจะเป็นเมืองของดวงดาวแต่สำหรับหลายคนนะครับมันก็คือเมืองที่พวกเขาหล่นลงมาแล้วไม่มีทางให้ปีนกลับไปได้แสงไฟระยิบระยับของฮอลลีวูดไม่เคยส่องถึงสกิดโรและนี่ก็คืออีกมุมของโลกเสรีที่คนบางกลุ่มไม่มีแม้แต่พื้นที่พอที่จะให้ฝัน มะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ ในเมืองหลวงของฟิลิปปินส์ความเจริญและความยากจนดำเนินไปพร้อมกันอย่างแนบแน่นมะนิลาเนี่ยอาจจะดูเหมือนเมืองที่กำลังเติบโตมีห้างสรรพสินค้าขนาดยักษ์รถไฟฟ้ากำลังสร้างและเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นทุกปีแต่ในอีกฟากหนึ่งของถนนคนอีกนับหมื่นชีวิตอยู่โดยไม่มีแม้แต่ประตูจะปิดกั้นสำหรับหลายครอบครัวที่นี่พื้นถนนนะครับก็คือบ้านของพวกเขาเสื่อเก่าก็คือเตียงท้องฟ้าก็คือหลังคาและทางเท้าก็คือสนามเด็กเล่นความยากจนที่ฝังรากลึกมาหลายชั่วอายุคนทำให้พวกเขาไม่มีโอกาสได้หลุดพ้นจากวงจรชีวิตข้างถนนต้องขอบอกว่าในมะนิลามีคนไร้บ้านมากกว่า3ล้านคนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ตามสะพานลอยฟุตบาทริมถนนและตลาดกลางคืนหลายคนก็ไม่มีเอกสารระบุตัวตนทำให้พวกเขานะครับไม่สามารถเข้าถึงระบบช่วยเหลือจากรัฐได้มะนิลาคือเมืองที่คุณสามารถเห็นครอบครัวหนึ่งนอนบนฟุตบาทหน้าโรงแรมหรูในขณะที่ข้างๆกันนะครับก็มีนักธุรกิจเดินถือกาแฟราคาเท่าอาหารทั้งวันของพวกเขามันคือความเหลื่อมล้ำที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าซึ่งวิถีชีวิตของพวกเขานะครับก็เต็มไปด้วยความอดทนและความคิดสร้างสรรค์บางคนเก็บขยะรีไซเคิลบางคนร้องเพลงริมถนนแลกเศษเงินบางคนขายขนมที่ทำกันเองในกระทะใบเล็กๆแม้ไม่มีบ้านแต่พวกเขาก็ยังทำมาหากินทุกวันเหมือนกับคนทั่วไปในฟิลิปปินส์การมีลูกไม่ได้หมายถึงภาระแต่หมายถึงแรงผลักดันคนหลายคนนะครับอยู่บนถนนเพื่อหาเงินให้ลูกได้ไปโรงเรียนแม้ว่าตัวพวกเขาเองนะครับจะไม่มีแม้แต่ที่อาบน้ำก็ตามเมื่อพระอาทิตย์ตกลงพวกเขาก็ใช้แสงไฟจากเสาไฟบนถนนอ่านหนังสือทำอาหารหรือแม้แต่ล้างแผลทุกตารางเมตรของทางเท้ากลายเป็นพื้นที่ที่ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆและนี่นะครับก็คือชีวิตของคนในเมืองมะนิลาเมืองที่บางคนมีคอนโดสูง50ชั้นแต่บางคนเนี่ยไม่มีแม้แต่ผ้าใบผืนเดียวกั้นฝนในเมืองแห่งนี้ยังมีผู้คนที่ใช้ชีวิตบนทางเท้าถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน ลาปาสประเทศโบลิเวีย ที่ความสูงกว่า 3,600 เมตรจากระดับน้ำทะเล ลาปาสคือเมืองหลวงที่สูงที่สุดในโลก เมืองที่มีทิวทัศน์งดงามจนหลายคนต้องหยิบกล้องมาถ่ายภาพ แต่ในมุมที่นักท่องเที่ยวมักไม่เห็น ยังมีอีกหลายชีวิตที่ไม่ได้มีบ้านให้นอน ไม่ได้มีเตียงให้อิง มีเพียงทางเท้าเย็นเฉียบที่ต้องนอนซุกตัวใต้ผ้าห่มเก่าขาดๆชีวิตข้างถนนในลาปาสไม่ได้ยากจนแค่เพราะไม่มีบ้าน แต่มันหนาว มันบางเบา มันเงียบ และมันเดียวดายอุณหภูมิกลางคืนที่นี่นะครับลดต่ำลงมากกว่า 5 องศาในช่วงฤดูหนาวทำให้เพียงแค่การมีผ้าห่มผืนหนึ่งก็อาจจะหมายถึงความอยู่รอดในคืนถัดไป สำหรับโบลิเวียแล้วเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในอเมริกาใต้ ในลาปาสมีคนไร้บ้านหลายพันคน โดยเฉพาะในย่านตลาดและสถานีรถเมล์เด็กเร่ร่อนนะครับเป็นปัญหาใหญ่ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากความยากจนและครอบครัวที่แตกแยก เด็กจำนวนมากเนี่ยต้องหนีออกจากบ้านเพราะความรุนแรงหรือว่าการถูกทอดทิ้ง พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนตั้งแต่ยังไม่รู้วิธีอ่านหนังสือ และเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดด้วยตัวเอง พวกเขานอนใต้สะพาน กินอาหารเหลือจากตลาด และแอบอาบน้ำจากก๊อกสาธารณะ แม้จะมีองค์กรการกุศลบางแห่งนะครับ พยายามที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่มันก็ยังไม่พอ เพราะความช่วยเหลือเนี่ยไม่เคยมาทันความหนาวเหน็บที่มาเร็ว ความหิวที่มาแรง และความสิ้นหวังที่ฝังแน่น ในเมืองที่ตั้งอยู่ใกล้สวรรค์ที่สุด ก็ยังมีคนอีกมากมายที่ใช้ชีวิตราวกับอยู่ข้างนรก พวกเขาเนี่ยไม่ต้องการอะไรมาก แค่มีพื้นที่เล็กๆ ให้พักผ่อน โดยไม่ต้องกลัวถูกขโมยของ หรือถูกไล่ออกจากข้างทาง ซึ่งบางทีคนที่อยู่สูงที่สุดในโลกก็อาจจะรู้สึกตกต่ำที่สุดในหัวใจก็เป็นได้ อย่างเช่นคนในเมืองนี้ เอเธนประเทศกรีก เอเธนนะครับเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เป็นแหล่งกำเนิดประชาธิปไตย ปรัชญา และสถาปัตยกรรมที่ยังคงยืนหยัดมาหลายพันปี เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาตลอดทั้งปี เพื่อที่จะชมร่องรอยอารยธรรมอันรุ่งเรืองในอดีต แต่ในเงามืดของเสาหินนั้น มีใครบางคนกำลังหลับอยู่กับเศษกระดาษแข็งและเสียงลมหายใจอันอ่อนแรง ในช่วงที่ผ่านมากรีกเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรป ผู้คนนับแสนนะครับตกงาน หลายครอบครัวหมดบ้าน หมดเงิน และหมดศักดิ์ศรีจนต้องมาใช้ชีวิตอยู่บนทางเท้า ใต้สะพาน หรือแม้แต่สวนสาธารณะกลางกรุง ซึ่งหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี 2008 ประชากรที่ไร้บ้านในกรีกก็เพิ่มขึ้นกว่า 200% ปัจจุบันนี้มีผู้ไร้บ้านในเอเธนประมาณ 20,000 คน สาเหตุหลักก็มาจากการว่างงาน ค่าครองชีพที่พุ่งสูง และปัญหาหนี้สินของรัฐ ความยากลำบากของชีวิตข้างถนนในเอเธนไม่ได้มีแค่เรื่องอาหารหรือที่หลบฝนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความเหงา ความถูกลืม และการเป็นผีในเมืองที่ผู้คนมากมายเดินผ่านโดยไม่เหลียวแล แม้จะมีความช่วยเหลือจากองค์กรการกุศลบางแห่งแล้ว แต่ในประเทศที่รัฐยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ ระบบสวัสดิการที่เคยมีก็ไม่สามารถดูแลทุกคนได้ คนที่ตกหล่นจึงต้องพึ่งพาความเมตตาของคนแปลกหน้าและความอดทนของตัวเอง บางคนเนี่ยยังมีความหวัง บางคนมีความพยายามหาทางกลับไปเริ่มต้นใหม่ แต่สำหรับอีกหลายคนชีวิตก็คือการรอ รอวันฟื้นตัวของประเทศ รอระบบที่ใส่ใจ รอคนที่เห็นว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังเป็นมนุษย์เหมือนกับคนอื่น ซึ่งในเมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางของความคิดและศิลปะ วันนี้นะครับกลับมีศิลปินบางคนที่ต้องวาดภาพลงบนกำแพงริมถนน เพราะพวกเขานั้นไม่มีผนังบ้านให้แขวนมันอีกต่อไป ซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซานฟรานซิสโก เมืองแห่งความสร้างสรรค์ เมืองแห่งเทคโนโลยี และเมืองแห่งเสรีภาพ เมืองที่ผู้คนทั่วโลกใฝ่ฝันอยากจะมาเยือนสักครั้งในชีวิต แต่ข้างหลังวิวสวยๆเหล่านั้นมีความจริงอีกด้านที่หนักแน่นและสะเทือนใจ ถนนหลายสายกลายเป็นบ้านถาวรของผู้คนที่สังคมแทบไม่เคยมองเห็น ในเมืองที่รายได้เฉลี่ยสูงเป็นอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกา กลับมีคนกว่า 38,000 คนที่ไม่มีบ้านอยู่ และกว่า 60% ของพวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่บนถนนจริงๆ โดยใช้เต็นท์ลังกระดาษ และมุมเงียบๆที่พอจะนอนได้แบบไม่ถูกรบกวน ซึ่งราคาค่าเช่าเฉลี่ยในซานฟรานซิสโกนั้นสูงถึง 3,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน หรือประมาณ 100,000 บาท ปัญหาคนไร้บ้านก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้เมืองจะพยายามแก้ไขแล้ว ที่นี่นะครับไม่ใช่ทุกคนที่ไร้บ้านเพราะตกงาน แต่บางคนเนี่ยเขาเลือกที่จะอยู่นอกระบบเพราะเหตุผลส่วนตัว บางคนก็คืออดีตครู อดีตศิลปิน หรือพนักงานบริษัทที่เบื่อระบบเมือง เบื่อการแข่งขัน เบื่อการเป็นฟันเฟืองของเครื่องจักร บางคนมีปัญหาสุขภาพจิต บางคนติดยา แต่ก็มีคนอีกไม่น้อยนะครับที่เลือกที่จะออกจากบ้านและใช้ชีวิตกลางถนนในฐานะคนอิสระ วิถีชีวิตของคนบนถนนในซานฟรานซิสโกนั้นจึงหลากหลาย พวกเขานะครับรวมตัวกันในค่ายเล็กๆ ทำอาหารร่วมกัน แลกเปลี่ยนของใช้ ช่วยเหลือกัน และมีชุมชนของตัวเอง แม้ว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมก็ตาม แต่เส้นบางๆระหว่างคำว่าอิสรภาพกับการถูกลืมนั้นก็ชัดเจน คนเหล่านี้นะครับยังต้องต่อสู้กับสายตาคนที่เหยียดหยาม กฎหมายควบคุมพื้นที่สาธารณะ และการถูกไล่รื้อที่เกิดขึ้นซ้ำๆ โดยที่ไม่มีทางออกระยะยาว พวกเขานะครับอยู่ตรงนี้ใจกลางเมืองที่ค่าครองชีพสูงติดอันดับโลก แต่ก็ไม่อาจจะเข้าถึงแม้แต่พื้นห้องเล็กๆหนึ่งห้อง ชีวิตกลางถนนเนี่ยจึงกลายเป็นบ้าน และความเงียบก็กลายเป็นสิ่งเดียวที่อยู่กับพวกเขาเสมอ เมืองแห่งเสรีภาพ แต่นี่คืออิสรภาพแบบไหน อิสรภาพที่ต้องแลกด้วยความโดดเดี่ยว ความหวาดกลัว และการถูกลืมจากสายตาของผู้คนที่อยู่เพียงไม่กี่ก้าวจากกัน สุดท้ายนี้โลกที่เต็มไปด้วยแสงสี ตึกสูง และความเจริญ ก็ยังมีผู้คนนับล้านที่ใช้ชีวิตผูกติดกับถนน ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเลือก แต่เพราะโลกใบนี้นะครับไม่มีที่ให้พวกเขาได้ยืนอย่างมั่นคง จากมุมมืดของนครนิวยอร์กถึงความหนาวเหน็บบนภูเขาสูงในโบลิเวีย จากความงามของอารยธรรมกรีกในเอเธนถึงเต็นท์เล็กๆริมถนนในซานฟรานซิสโก พวกเขาคือเงามืดของเมืองใหญ่ คือคนที่ถูกมองข้าม และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเมืองที่ผู้คนใช้ชีวิตบนท้องถนนที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINERX1 กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ